สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แพมจะทำเมนูง่ายๆค่ะ รับประทานกันเห็นควันขึ้นขโมงเลยนะคะ ท่านผู้ชมแพมกำลังต้มไข่อยู่ค่ะ ทำไข่ต้มนะคะ ทำไข่ต้มให้สุกก่อน ตอนนี้ไข่ของแพมก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็หรี่ไฟลงนะไฟเบาสุดเลยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เดือดขึ้นมามองหน้าจอไม่เห็นนี่ค่ะ คือไข่ต้มที่ต้มสุกแล้วนะคะ เมนูไข่ต้มแพมจะทานคู่กับ ในใน ในเขียงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่า มี ตะไคร้นะคะ มีตะไคร้ หัวหอม หอมแดง พริกขี้หนู ต้นหอมผักชี มะเขือเปราะ แล้วก็แตงกวา อันนี้แพมจะทำยำปลากระป๋องค่ะท่านผู้ชม ยำปลากระป๋อง ทานกับ มะเขือ แล้วก็ แตงกวาเนาะ ทำง่ายๆ สูตรบ้านๆของเราเองค่ะ แกะปลากระป๋องก่อนอันดับแรก แกะปลากระป๋องเรียบร้อยเลย นี่ท่านผู้ชมเราก็จะเห็นเนื้อปลาสีแดงสดใสซอสมะเขือเทศแดงๆด้วยนะคะ ก็เตรียมวางไว้ก่อน อ่า เตรียมปลากระป๋องวางไว้ก่อนนะคะ ไว้ก่อนไว้ก่อน จากนั้นเราก็ยกหม้อต้มไข่ลงไปเลย <coughs> ยกหม้อต้มไข่ออกแล้ว วางหม้อด้วย เพราะว่าแพมจะลวกวุ้นเส้น แล้วก็หมูใส่เข้าไป อีกจานหนึ่งด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นยำวุ้นเส้น อีกจานหนึ่งเนาะ เพราะว่าลูกเขาอยากจะกินยำวุ้นเส้น อันนี้ก็จะเอา วุ้นเส้นมาใส่ หรือว่าแยกกันกับปลากระป๋องนะคะ เอาไข่ต้มมาแช่น้ำเย็นไว้นะคะ จะได้ปอกง่ายๆ จะได้ปอกง่ายๆ เส้นแล้วก็แช่น้ำไว้ให้เขานิ่มนะคะ เติมน้ำ ใส่น้ำแล้วก็เปิดไฟให้แรงสุดเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ก็มาหั่น หั่นผัก ซอย ซอยตะไคร้ก่อนเลยค่ะท่านผู้ชม ขยับหน่อยนะคะ จะได้ที่วางเขียง เพื่อให้เข้าได้ได้เข้ามามาในจอ อืม อ่า หม้อเดือดแล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ ซอยหอมใหญ่ใส่ลงไปในหม้อที่สำหรับจะทำยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไป ค่ะ หอมใหญ่ลงไปแล้ว ซอยพริกขี้หนูต่อเลยค่ะ สำหรับทำยำปลากระป๋องแล้วก็ยำวุ้นเส้น พริกขี้หนูนี้เผ็ดมาก สำหรับแพมนะ ท่านผู้ชมที่ทานเผ็ดอาจจะรู้สึกไม่ค่อยจะเผ็ดกับอะไรแต่แพมนี่ว้าย เผ็ดอีกแล้ว มีมะเขือ หั่น หั่นมะเขือด้วยเพื่อที่จะใส่ในยำ ปลากระป๋องนะคะ ยำปลากระป๋องของแพมจะมีมะเขือด้วยนะคะท่านผู้ชม แต่จะไม่ใส่แตงกวาค่ะ แตงกวาเอาไว้ทานกับนะคะ แต่ในเนื้อของยำปลากระป๋องจะมีมะเขือด้วยท่านผู้ชมจ๋า มีผักใส่นี่รู้สึกอร่อยค่ะ มีจุ๊บกับกุ๊บกับ ต้องไปเก็บมะเขือมาอีกนะคะ มีมะเขืออยู่ที่ต้นเมื่อเช้าเดินไปเห็นแต่ว่าไม่ได้เก็บมา เอามาเติม เก็บมาแล้วก็มาทานเพิ่มอีก อ่า นี่ก็ผักของนี้แล้ว ก็หั่นหัวหอม ซอยหัวหอม เอาไว้ใส่ วุ้นเส้นของเราได้แล้ว วุ้นเส้นของเราได้แล้วค่ะ เราก็นำวุ้นเส้นมาใส่ในหม้อ จะลวกวุ้นเส้นให้สุก ท่านผู้ชมจ๋า ดูในหม้อยำของแพมนะคะ เติมสีสันลงไปด้วย สีแดงๆให้สีสันสวยงาม เพราะเราไม่มีมะเขือเทศใส่วันนี้แพมไม่มีมะเขือเทศ ก็ใส่ น้ำ ให้ดูสีสันน่ากิน หรี่ไฟลงหน่อย หรี่ไฟลง หรี่ไฟลงจะไปเพิ่มไฟแต่แล้ว เติมน้ำปลา เติมน้ำตาล เติมน้ำปลาน้ำตาลแล้วอะไรอีกคะ สุกแล้วนี่ใส่ผักได้เลย น้ำแห้งไปหน่อย เติมน้ำซุปลงไปค่ะ เติมอะไรลงไปได้อีกท่านผู้ชม มะนาว ปิดไฟได้เลยท่านผู้ชม ปิดไฟได้แล้วบีบมะนาวลงไป บีบมากอร่อยมาก ถ้าใครชอบเปรี้ยว ใครชอบเปรี้ยวน้อยก็บีบน้อยๆ นี้ใส่อะไรลงไปเพื่อให้สีสันสวยงามท่านผู้ชมค่ะ ใส่พริก ขี้หนู ที่เราซอยไว้นะคะ อย่าใส่มากค่ะเผ็ด แค่นี้ เอาละ ยำวุ้นเส้นได้แล้วหนึ่งที่ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหม ยำวุ้นเส้นของเรา หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ พริกขี้หนูวางหน่อย แล้วก็ตามด้วยแตงกวาท่านผู้ชม วางแตงกวาไว้หน่อย ฝีมือ อาจจะไม่สวยงาม แต่ก็ รับประทานได้ค่ะ ท่านผู้ชมจ๋า อืม ดูเป็นไงบ้างคะ ว้า ใช้ได้อยู่นะ นี่ น้ำซุปก็มีด้วยหน่อยนึง ว้าว ใช้ได้อยู่นะ เติมหอมลงไปหน่อยไหม จะได้มองว่ามีหอมสีสันเขียวๆแดงๆ ว้าว นี่คือยำวุ้นเส้นค่ะ ยำวุ้นเส้นถอยไปก่อนนะจ๊ะ วุ้นเส้นเสร็จแล้วเนาะ ต่อมาก็จะเป็นยำนี่เลยท่านผู้ชม ยำปลากระป๋อง ยำปลากระป๋อง ก็แพมก็จะต้อง เอา ส่วนผสมมาทำต่อ มาซอยหอมต่อท่านผู้ชม นี่ ท่านผู้ชมจ๋า เราก็จะต้องเท ปลากระป๋องใช่ไหม ลงมา ใส่จาน ปลากระป๋อง อยู่ในจานเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ต้อง ใส่หัวหอมลงไปเลยท่านผู้ชม ใส่หอมแดงลงไปเลย ตามแต่สะดวกตามชอบเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไป ใส่มะเขือเปราะลงไป ใส่ต้นหอมผักชีลงไป โรยๆ เติมน้ำปลาลงไปนิดหน่อย ขาดไม่ได้เลยเติมอะไรท่านผู้ชมจ๋า เติมปลาร้า ท่านผู้ชม น้ำปลาร้าต้มสุกนะ ได้น้ำปลาร้าลงไปหน่อยอร่อยเหาะค่ะ กลิ่นหอมถูกใจคนอีสานดิฉันมากเลยค่ะ ความเผ็ดไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าเราไม่เผ็ดมากอยู่แล้ว แต่ความเปรี้ยวเพิ่มไปสักนิดนึง เพราะว่าซอสมะเขือเทศก็เปรี้ยวอยู่แล้ว เราก็เติมแต่พอควรนะคะ บีบมะนาวลงไป ลงไป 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 เราไม่ต้องไปคนนะคะท่านผู้ชม ถึงเวลาเรารับทานได้เลยค่ะอ๋อ เวลาเราจะรับทานเราก็คนคนคน ตอนนี้เราก็ให้ท่านผู้ชมชมก่อนว่าสวยขนาดนี้เลย ใส่ เพิ่มความเผ็ดจี๊ดจ๊าด มีหอมอยู่ใส่ให้หมดเลย มะนาวก็อย่าทิ้งนะคะท่านผู้ชม เก็บเอาไว้ ทำอะไรคะ ไว้ทารักแร้ได้ค่ะท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างคะ กับข้าวเมนูง่ายๆเนาะ เมนูง่ายๆมียำสองอย่าง ยำวุ้นเส้นกับยำ ยำวุ้นเส้นกับยำปลากระป๋อง นะ ทั้งปลากระป๋องกับวุ้นเส้นก็ มีผักเป็น แตงกวาเหมือนเดิมค่ะ ทานกับแตงกวาอร่อยอร่อยด้วย วางไว้คู่กันเลย แตงกวาก็สุดแสนจะสวยงามท่านผู้ชมจ๋า เท่านี้เราก็ได้เมนูสองอย่าง พร้อมกับไข่ต้ม ที่เราจะต้องปอก เราแช่น้ำเย็นไว้แล้วท่านผู้ชม จะทำให้ไข่ของเราปอกง่ายขึ้นค่ะ ปอกไข่ต้ม ปอกไข่ต้มค่ะ เห็นไหมคะ เห็นอยู่เนาะ อ่ะ นี่ ยำสองอย่างเลยค่ะ อ่า นี่ แล้วก็ไข่ต้ม ขาดไม่ได้ก็คือไข่ต้ม หอมค่ะ หอมกลิ่นยำ ก็จะปอกไข่ ผ่าครึ่ง เดี๋ยว เสร็จแล้วค่ะ นี่คือเมนูของวันนี้นะคะ เมนูวันนี้ ยำวุ้นเส้นหมูสับ ไข่ต้ม นะคะ แล้วก็ ยำปลากระป๋อง เลิศรสโอชา นะคะ น่าอร่อยไหมคะท่านผู้ชม ไปไปทานข้าวกันเถอะหิวข้าวแล้ว ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามชมพบกันใหม่ในคลิปหน้า พบกับแพม pamanhappy นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ อาริกาโตโกไซมัส Thank you for watching.